คืนที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ปอศ.มีการเข้าตรวจค้นโกดังในพื้นที่ของบางนาตราดนะคะ แอบอ้างขายสินค้าที่เป็นชื่อของ King Power มีผู้เสียหายร้องเรียนมูลค่าความเสียหายกว่า 10 ล้านบาทค่ะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสจากประชาชนและทางบริษัท King Power นะคะว่ามีการแอบอ้างเปิดเพจ Facebook และเว็บไซต์ปลอมในการแอบอ้างชื่อ King Power เพื่อขายสินค้าหลายรายการนะคะผ่านทางสื่อออนไลน์ค่ะ ซึ่งมีผู้เสียหายซึ่งเป็นประชาชนที่หลงเชื่อ และมีการโอนเงินสั่งซื้อสินค้าไปมูลค่าจำนวนมากนะคะ ซึ่งมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้กว่า 10 ล้านบาทค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอศ.เข้าตรวจค้นโกดังเก็บสินค้าในถนนบางนาตราดพื้นที่ของอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ หลังจากมีประชาชนได้แจ้งเบาะแสและได้รับการประสานงานจากทางความร่วมมือของบริษัท King Power International King Power ว่ามีการแอบอ้างโดยมีการแอบอ้างปลอมเป็นเพจ Facebook ชื่อ King Power Beauty Free Shop Phuket และ King Power Phuket รวมถึงเว็บไซต์อื่นๆของทาง King Power ในการจำหน่ายสินค้าประเภทต่างๆ โดยมีการชักชวนและแอบอ้างโฆษณาว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีในการเปิดร้าน King Power โดยมีการลดราคาสินค้าแต่ละประเภทจำนวนมาก หลังการเข้าตรวจค้นโกดังสินค้าดังกล่าวพบนายอภิสรเป็นผู้ดูแลนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบพบสินค้าที่มีการลักลอบนำเข้ามาในราชอาณาจักรหลายรายการมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาทซึ่งสินค้าในโกดังมีการจัดส่งจากประเทศจีนผ่านทางบริษัทขนส่งแห่งหนึ่ง สินค้าที่ทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจยึดได้ในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นของกลุ่มบุคคลชาวต่างชาติและกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่มีการแบ่งหน้าที่กันทำโดยมีการจัดทำเว็บไซต์โดยการปลอมเพจของทาง King Power จำหน่ายสินค้าและมีการสั่งสินค้าที่มีการส่งสินค้ามาจากทางประเทศจีนเพื่อส่งต่อไปยังลูกค้าโดยสินค้าที่มีการโฆษณาผ่านทางเว็บไซต์กับสินค้าจริงนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเป็นสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพตามที่มีการโฆษณาไว้ทางนี้ทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการสืบสวนขยายผลกลุ่มผู้ก่อเหตุที่มีการกระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป